มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนในเช้าของวันอังคารที่ 2 มีนาคม 2564 นะครับ ประเด็นร้อนในวันนี้ก็คงจะมีความคืบหน้าอยากจะเล่าให้ฟังนะครับความคืบหน้าของคดีที่ผมรายงานไปเมื่อ ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ครับเรื่องราวที่มีนักเรียนและก็ครูและก็ผู้ปกครองครับรวมตัวกันเรียกร้องนะครับ ขอให้คืนผอ.ให้แก่โรงเรียนนะครับที่บุรีรัมย์นะครับเนื่องจากว่าผอ.ท่านนี้ย้ายมาเพียงแค่1ปีแล้วก็มีผลงานเชิงประจักษ์ทำให้พี่น้องป้องปายเราบอกว่าลูกหลานก็ กินอิ่มนะครับและก็มีระเบียบวินัยของโรงเรียนมากขึ้นนะครับ และก็ผลงานท่าน1ปีกว่านี้เป็นที่ประทับใจของชุมชนแต่ว่าบังเอิญว่าสพป.นะฮะของบุรีรัมย์นี่คือย้ายท่าน ทางชาวบ้านก็รวมตัวกันไปเรียกร้องนะครับให้ย้ายกลับคืนมาครับ และก็มีข้อมูลบอกว่าพอท่านย้ายมาเป็นผอ.ที่นี่ท่านก็มีความเคร่งครัดทางด้านวินัยนะครับครูที่เคยปล่อยปละละเลย มาสายกลับบ้านเร็วนะครับและก็ทิ้งห้องเรียนนี่ปรากฏว่าผอ.กำกับดูแลดีมากครับ และก็คงจะมีการ คงจะมีการไปร้องเรียนนะครับกับทางด้านสพป.นะฮะ ก็เลยมีการสั่งย้ายแต่ว่าพอชาวบ้านไปสอบถามแล้วทางด้านสพป.บุรีรัมย์เองก็บอกว่าคือบังเอิญว่าผอ.ท่านนี้มีความรู้ความสามารถงานด้านไอทีก็เลยเชิญมาช่วยงานไอทีนะครับเพียงแค่3วันแล้วก็จะส่งคืนตัวให้ครับนี่เป็นคำชี้แจงกับชาวบ้านนะครับนี่เป็นความคืบหน้าจากข่าวเมื่อวานนี้ครับว่าตอนนี้ทางด้านผอ.เขตพื้นที่ประถมของบุรีรัมย์นะครับก็รับปากกับชาวบ้านแล้วว่าจะให้ย้ายกลับคืนมานะครับหลังจากที่ช่วยงานด้านไอทีของสพป.เรียบร้อยครับไม่รู้ว่าเป็นข้อเท็จจริงประการใดนะฮะแต่ก็รับฟังได้ครับ มาอีกเรื่องหนึ่งเป็นข่าวใหญ่ครับตอนนี้เป็นช่วงของการใกล้จะมีการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีและก็สท.นะครับ อุบลเรานี่ถึงว่าจะมีความขัดแย้งกันบ้างนะครับแต่ก็ไม่ถึงขนาดว่าลงไม้ลงมือนะครับ ก็มีเพียงแค่อาจจะมีการแจกใบปลิวโจมตีกันหรือว่ามีการขึ้นเวทีด่าทอกันนะฮะ แต่ว่าที่อื่นเขานี่ครับรุนแรงครับอย่างเช่น ตัวอย่างที่จะเล่าให้ฟังต่อไปนี้ครับถึงขนาดว่ามีการซุ่มยิงนะครับผู้ที่เป็นตัวเก่งของนายกเทศมนตรีครับและก็สท.ด้วย ดับไป1ครับสาหัส4ครับเป็นการลอบยิงครับเป็นข่าวใหญ่นะฮะไปทุกสื่อเลยนะครับแต่ว่าผมตรวจสอบแล้วปรากฏว่าสื่อคนที่ส่งข่าวนี้ฮะทั้งไทยรัฐและก็มติชนน่าจะเป็นคนเดียวกันเพราะ ข่าวเดียวกันเลยครับผมเป็นสติงเกอร์ส่งข่าวให้ ทีนี้สติงเกอร์เองก็ยอมรับว่าปัจจุบันนี้ค่าตอบแทนน้อยนะครับจำเป็นต้องส่งให้แก่หลายสำนักข่าวเพราะว่าแต่ก่อนนี้ข่าวหนึ่งได้ประมาณ800บาทครับตอนนี้เหลือเพียงแค่300ถึง500ครับจำเป็นต้องส่งไปหลายสำนักข่าวเพื่อที่จะให้มีรายได้คุ้มกับค่าใช้จ่ายนะครับผม โดยทางด้านมติชนบอกว่ามัคคทายกเล่านาทีคนร้ายซุ่มยิงกำนันผู้สมัครสทกลางงานศพวัดดังครับดับ1สาหัส4ครับ โดยเมื่อวานนี้ครับเวลา 19:30 น.ครับพลตำรวจตรีปรัชญาประสานสุขนะครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรีถ้าเผื่อเป็นผู้บังคับการนี่เขาเรียกเป็นภาษาชาวบ้านว่าท่านผู้การ แต่ว่าถ้าเผื่อเป็นระดับ ภาคเขาเรียกว่าผู้ บัญชาการนะฮะผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค2ภาค3ภาค4อันนี้ผู้การนี่เรียกว่าผู้บังคับการตำรวจภูธรนะครับ นี่ก็คือพลตำรวจตรีปรัชญาประสานสุขนะครับ และก็ประกอบไปนอกจากนั้นก็มีทีมงานก็คือพันตำรวจเอกโชติช่วงพานุทัศน์ผู้กำกับนะฮะของสถานีตำรวจเป็นผู้กำกับฝ่ายสืบสวนของจังหวัดราชบุรีพันตำรวจเอกสมมาตรจันทรัตน์ผู้กำกับนะฮะของสถานีตำรวจภูธรโพธารามร้อยตำรวจเอกชัชวาลจันวงร้อยเวรนะครับและก็นายนพรัตน์รัตนพานิชนายอำเภอโพธารามพร้อมด้วยชุดสืบสวนครับของสถานีตำรวจภูธรโพธารามนะครับ และก็เจ้าที่พิสูจน์หลักฐานจังหวัดราชบุรี ได้ไปตรวจสอบเหตุครับหลังจากที่มีการรับแจ้งเหตุว่ามีการยิงกันที่วัดแห่งหนึ่งเป็นวัดดังด้วยภายในงานศพนะครับและก็มีผู้บาดเจ็บหลายรายและก็มีคนล้มตายด้วย โดยที่เกิดเหตุนี้เป็นบริเวณศาลาสุธรรมวิชัยครับ ประชาสามัคคีภายในวัดท่ามะขาม นะฮะชื่อศาลานะสุธรรมวิชัยประชาสามัคคี ที่วัดท่ามะขามหมู่7ตำบลสามเรือนอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีครับเวลาออกเสียงต้องออกเสียงว่าราชบุรีนะครับแต่ว่าถ้าเผื่อคนพื้นถิ่นเขาจะเรียกว่าราชรีนะฮะเขาเรียกว่าราชรีราชรีมาจากไหนนะครับราชรีนะครับ ที่เกิดเหตุนี้พบเก้าอี้ล้มระเนระนาดครับแล้วก็พบรอยเลือดครับหลายจุดทั่วศาลาส่วนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บทราบว่ามีทั้งหมด5คนมาทราบชื่อภายหลังก็มี1ก็คือนายยิ่งพันธ์การเกตกำนันตำบลดอนทรายอาการสาหัสครับ2นายนครวันเพ็ญผู้สมัครเทศบาลผู้สมัครสท.ตำบลดอนทราย3นางสมทวินศรีรัตน์4นางมนเทียนใจธรรม5นางวราพรเนียมรักษาผู้สมัครนายกเทศมนตรีตำบลดอนทรายอาการสาหัสครับ นะฮะเดี๋ยวเราไปดูพื้นที่เกิดเหตุนะครับนี่ฮะ เก้าอี้ก็เรียกว่ากระจัดกระจายล้มระเนระนาดแล้วครับผม ทั้งหมดนี้ถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลราชบุรีครับและก็โรงพยาบาลเจ็ดเสมียนโรงพยาบาลกรุงเทพเมืองราชบุรีและก็โรงพยาบาลมหาชัยพร้อมแพทย์ครับนะฮะถูกส่งตัวไปเรียบร้อยครับ และก็ต่อมานางวราพรเนียมรักษานะครับทนพิษบาดแผลไม่ไหวครับเสียชีวิตในเวลาต่อมาครับ ในที่เกิดเหตุยังพบปลอกครับ เป็นปลอกกระสุนปืน.22 2 ปลอก แล้วก็ที่ด้านหลังศาลาภายในศาลาพบปลอกกระสุนปืนขนาด 11 มม. 1 ปลอกแล้วก็พบหัวกระสุนปืนแตกเกลื่อนนะครับ ทั่วศาลา ส่วนมือปืนที่ก่อเหตุนั้นได้อาศัยช่วงชุลมุนวุ่นวายครับวิ่งหลบหนีไปครับ ทีนี้จากการสอบถามนายสุกิจจิตคำนะครับซึ่งก็เป็นมัคคทายกวัดท่ามะขามก็เล่าให้ ผู้สื่อข่าวและก็ตำรวจฟังว่าขณะที่กำลังเชิญนายยิ่งพันธ์กำนันตำบลดอนทรายซึ่งเป็นประธานในงานศพคืนนี้ครับขึ้นไปจุดธูปที่หน้าพระพุทธก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด ตนเองก็ตะโกนเลยครับ บอกให้ทุกคนที่มาฟังพระสวดพระพิธรรมนะครับและก็พระที่มาสวดหยุดทำหน้าที่ชั่วคราวครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้นี่พระท่านเองก็สวดอย่างเช่นมี แม่สามีนะครับไปตบ <laughs> หัว ลูกชายนะครับในงานแต่งงานนะครับระหว่างที่พระกำลังสวดนี่พระก็ยังสวดต่อเฉยนะครับเพราะว่าไม่อยากละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะครับผมแต่ว่างานนี้ทางด้านมัคคทายก สั่งเลยครับบอกว่าให้พระหยุดทำหน้าที่ก่อนนะครับมิฉะนั้นแล้วท่านอาจจะตายคาหน้าที่ครับนะฮะ ก็สั่งฮะ ทั้งผู้ที่มาฟังพระสวด พระที่สวดครับให้หมอบลงครับให้หมอบจุบผู้ว่างั้นครับ ช่วงนี้อันตรายมาก พอสิ้นเสียงปืนครับตนก็เห็นว่ามีคนถูกยิงหลายคนส่วนคนร้าย ไม่เห็นว่าเป็นใครครับอันนี้คือลักษณะของการให้การนะครับคือจำไม่ได้ อันนี้อาจจะหนึ่งคือจำไม่ได้จริงๆสองจำไม่ได้เพราะเกรงว่าถ้าบอกว่าจำได้เดี๋ยวตัวเองจะอันตรายครับการบอกว่าจำไม่ได้นี่น่าจะปลอดภัยมากกว่าครับนี่เทคนิคของการให้การนะครับโอ้จำบ่ได้ครับ มันชุลมุนวุ่นวายจับไผเป็นไผจับผู้ใดเป็นมือปืนผู้ใดเป็นบ่มือปืนมือมีดนะครับผมบ่ฮู้จำบ่ได้เลยว่าซั่นนี่ถ้าเผื่อพูดอย่างนี้ก็ทำให้ปลอดภัยครับมือปืนเองก็ไม่ต้องตามมาเก็บภายหลังครับนะฮะ แต่ น่าจะยิงมาจากด้านหลังพระประธานในศาลาเหมือนกันครับคือบอกทิศทางได้แต่ว่าจำ หน้ามือปืนไม่ได้ครับผมนะฮะ เบื้องต้นเจ้าที่เองก็ทำการเก็บหลักฐานทั้งหมดครับไว้ตรวจสอบบริเวณโดยรอบวัดครับเพื่อหาร่องรอยของคนร้ายส่วนสาเหตุนั้นจะต้องมีการสอบปากคำผู้ที่ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดก่อนรวมทั้งสอบพยานหลักฐานแวดล้อมนะครับเนื่องจากว่าในพื้นที่ตำบลดอนทรายนั้นครับมีการแข่งขันทางการเมืองค่อนข้างจะแรงครับ จึงต้องทำการตรวจสอบ ว่ามีขั้วการเมืองฝ่ายใดบ้างที่ลงสมัครและก็นายกและก็สท.ดอนทรายมีใครบ้างที่ลงสมัครฝ่ายไหนครับขั้วไหนครับเพื่อหาข้อมูลเชื่อมโยงในการก่อเหตุในครั้งนี้ต่อไปครับ นี่ฮะอันนี้ก็เป็นภาพภายในศาลานะครับอันนี้ก็เป็นการเก็บหลักฐาน โดยรอบครับผมนะเก็บหลักฐานโดยรอบครับ แล้วก็อันนี้คาดว่าจะเป็นการยิงบอกว่าลอบยิงหลังพระประธานเหมือนกันครับแสดงว่าคนร้ายแอบซุ่มอยู่นะฮะหลังพระประธาน แล้วนี่ก็คือผู้สมัครทีนี้ครับ นะฮะ ก็คือนางวราพรเนียมรักษาหรือว่าครูนงนะครับ หมายเลข2นะฮะหมายเลข2ครับทางเลือกใหม่เพื่อประชาธิปไตยครับหมายเลข2ครูนงเนียมรักษาและตอนนี้ก็ตามข่าวบอกว่าเสียชีวิตแล้วครับ แล้วก็การเลือกตั้งนายกเทศมนตรีนะครับ ไม่ทั่วไทยนะครับจะเลือกตั้งเวลาเดียวกันนะครับคือตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาจนถึงเวลา 17 นาฬิกานะครับ ในเขตเทศบาลนครอุบลเรามีผู้สมัครทั้งหมด5ท่านขาดคุณสมบัติ1ท่านเหลือ4ท่านนะครับก็มีหมายเลข1หมายเลข2หมายเลข3และก็หมายเลข5ครับนะฮะหมายเลข1หมายเลข2หมายเลข3ก็หมายเลข5นะครับ อีกหมายเลข4นั้นคือขาดคุณสมบัติครับ แต่ว่าอันนี้เป็นเหตุการณ์อยู่ที่โพธารามนะครับจังหวัดราชบุรี ยิงไป5คนบาดเจ็บสาหัสนะครับ4คนล้มตาย1คนก็คือผู้ที่สมัครนายกเทศมนตรีครับนางวราพรเนียมรักษานะครับตอนแรกก็เพียงแค่บาดเจ็บแต่ว่าถูกนำส่งโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็ต่อมาทนพิษบาดแผลไม่ไหวครับก็เสียชีวิตครับ นะฮะ นี่จากทางด้านไทยรัฐนะครับ จากทางด้านมติชนครับขาก็เหมือนกับไทยรัฐนะครับ เป็นเรื่องราวของเทศบาลต่อไปเหมือนกันทีนี้ครับแต่ว่าเป็นเรื่องที่ ผมคิดว่าน่าจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นไปทั่วไทยครับ อุบลเราก็เคยเจอเวลาที่มีการซ่อมแซมถนนมีการก่อสร้างถนนนะครับซึ่งเขาก็มีผู้รับเหมานะครับก่อสร้าง และผู้รับเหมาเองก็ เป็นคนที่มักง่าย กลางวันนี่ก็วางกรวยชัดเจนดีนะฮะช่วงกลางๆก่อนก่อสร้างแต่ว่ากลางคืนมานี่คือเขาไม่มีการติดไฟครับป้ายทะเบียนต่างๆหรือว่าป้ายไฟต่างๆนะครับเพื่อที่จะทำให้เกิดความชัดเจน มืดครับก็เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุตามมาครับ อย่างเรื่องต่อไปนี้นะครับสองพี่น้องขับรถจักรยานยนต์ครับลื่นดินโคลนบาดเจ็บหลังไม่มีไฟเตือนจุดก่อสร้างขยายถนนครับ แต่ก่อนนี้ที่วารินเราก็เคยเจอเหมือนกันนะฮะจนมีการออกมาร้องเรียนบริเวณถนนผ่านหน้าโรงพยาบาลวารินชำราบครับเป็นเหตุทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งพอมีการร้องเรียนก็มีการติดไฟส่องสว่างทีนี้ครับ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เหมือนกันครับเวลา 1:45 น.นะครับผู้สื่อข่าวของมติชนรายงานบอกว่าสมาคมกู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือจังหวัดตราดครับได้รับแจ้งบอกว่ามีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์นะครับเสียหลักล้มมีผู้บาดเจ็บ2รายในที่เกิดเหตุบริเวณถนนสุขุมวิทก่อนถึงปั๊มบางจากเนินทรายตำบลเนินทรายอำเภอเมืองจังหวัดตราดครับหลังจากที่รับแจ้งเหตุก็มีการประสานอาสากู้ภัยเดินทางไปรับผู้บาดเจ็บครับ ในที่เกิดเหตุนี้มีผู้บาดเจ็บเป็นผู้หญิง2รายคือนางอรพินพิมพ์สนออายุก็โอ้โหเป็นสาวใหญ่เลยครับ ถ้าเผื่อรับราชการก็เหลืออีก2ปีครับเกษียณอายุราชการเพราะว่าอายุ58ปีแล้วก็อีกคนหนึ่งนางเอื้องพรพิมพ์สนอเหมือนกันแสดงว่าเป็นพี่น้องกันอายุ55ปีทั้งสองคนนี้ได้รับบาดเจ็บเป็นแผลถลอกปอกเปิดตามร่างกายแล้วก็มีอาการเจ็บที่แขนและก็ขาด้วย อาสากู้ภัยก็ได้มีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนที่จะนำส่งโรงพยาบาลตราดส่วนรถจักรยานยนต์ของผู้บาดเจ็บสภาพรถเสียหายเล็กน้อยครับ แล้วก็ดูไฟมืดจริงๆฮะ ดูนะฮะ สัญญาณไฟนะครับนี่ฮะมืดมากครับ ทางด้านนายนิติพงษ์พิมพ์สนอลูกชายของนางอรพินพิมพ์สนอก็บอกว่าตนเองแม่อาและก็ยายครับกำลังขี่รถจักรยานยนต์ไปรับประทานอาหารหมูกระทะครับ ซึ่งตนเองและก็ยายนี่ไปรถจักรยานยนต์ คันเดียวกันส่วนแม่และก็อาขี่รถจักรยานยนต์ตามหลังมาครับ เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุปรากฏว่าไม่มีสัญญาณไฟเตือนมีเพียงแค่กรวยครับ มีเพียงแค่กรวยตั้งอยู่ที่ริมถนนเท่านั้นครับประกอบกับว่าพื้นถนนมีเศษดินโคลนจำนวนมากเมื่อตนขี่รถผ่านมาก็เกือบจะล้มครับแต่ก็ผ่านมาได้ แม่ที่ขับมาตามหลังครับลื่นล้มครับบริเวณจุดนี้จนบาดเจ็บครับ ทางนี้ผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าสำหรับจุดเกิดเหตุนะครับแขวงทางหลวงจังหวัดตราดมีโครงสร้างเกาะ กลางถนนครับและก็ขยายช่องจราจรจาก2เลนกลายเป็น4เลนนะครับแล้วก็มีผู้รับเหมาแน่นอนนะผู้รับเหมาก็เข้ามาดำเนินการก่อสร้างนานกว่า1สัปดาห์แล้วและในช่วงเวลากลางคืนครับผู้รับเหมาก็เป็นคนที่ไม่มักยากนั่นคือมักง่ายครับ ไม่มีการติดตั้งไฟสัญญาณเตือนครับมีเพียงแค่กรวยซึ่งมองเห็นชัด เวลากลางวันแต่กลางคืนมองเห็นไม่ชัดครับต้องใช้ไฟส่องครับ นี่ฮะเป็นสาเหตุครับ อันนี้เป็นความบกพร่องของผู้รับเหมาก่อสร้าง และทีนี้ทางด้านผู้ที่ <coughs> แขวงทางหลวงนะครับไม่กำกับดูแลครับ นี่คือปัญหาแล้วครับดีว่าเพียงแค่บาดเจ็บนะครับ ในขณะเดียวกันทีนี้ครับก็มีเหตุการณ์คล้ายๆกันทีนี้ครับเป็นความบกพร่องของเทศบาลทีนี้ครับเมื่อสักครู่นี้ของผู้รับเหมาและก็แขวงทางหลวงจังหวัดนะครับ ทีนี้อีกรายหนึ่งทีนี้ครับจู่ๆเดินมาแล้วตกท่อครับ พลุบหายไปเลยครับเหลือเพียงแค่หัวครับ แล้วเขาถ่ายคลิปวิดีโอเอาไว้ได้ครับเป็นภาพวงจรปิดครับ เจ้าของร้านครับเล่านาทีหนุ่มเหยียบฝาท่อทะลุตกลงไปทั้งตัวลึกกว่า2เมตรครับเทศบาลติดต่ออยากขอโทษขอโพย <coughs> นะฮะอยากขอโทษขอโพยครับนี่แสดงว่าไม่มีการสำรวจนะครับว่า ฝาท่อนี้เป็นอย่างไรนะครับไม่มีการสำรวจพอตกมาแล้วนี่ถ้าเผื่ออยู่ต่างประเทศนะครับงานนี้ฟ้องเทศบาลครับเอาผิดเรียกร้องค่าเสียหายได้เลยครับ จากกรณีที่กล้องวงจรปิดครับจับภาพผู้ชายนะครับ จับภาพผู้ชาย เหยียบอยู่บนฝาท่อระบายน้ำและจู่ๆขณะที่กำลังจะก้าวเท้านะครับร่างก็พลุบตกลงไปในท่อระบายน้ำทันทีจนผู้หญิงที่มาด้วยตะโกนเรียกให้คนช่วย Help me ซอยแน่ซอยแน่นะครับผม โดยที่มีนายอนันต์หลำประเสริฐอายุ32ปีครับที่อยู่ภายในร้านเค้กก็รีบออกมาช่วยก่อนจะเข้านำเข้าไปก่อนที่จะนำเอาบันไดครับภายในร้านออกมาช่วยครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเย็นของเมื่อวานนี้ครับ 16:30 น.ครับทางด้านผู้สื่อข่าวของมติชนได้รับการเปิดเผยจากนางสาวพัชชิตา พัชรธัญโรจน์นะครับอายุ46ปีเป็นเจ้าของร้านเค้กคุณจ๋อมนะฮะ ตั้งอยู่เลขที่ 12/9 หมู่ 14 ตำบลบางวัวอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับบอกว่าเมื่อช่วงเย็นของเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเวลาประมาณ 17:45 น.ได้มีลูกค้าจำนวน 3 คนครับเป็นชาย 2 หญิง 1นะครับเดินทางมาด้วยรถกระบะแบบ 4 ประตูคันสีขาวไม่รู้ว่าเป็นทางด้าน Isuzu นะครับ 3.0 DDI หรือว่า 1.9 DDI Blue Power หรือไม่นะครับนะฮะถือโอกาสนะครับ <laughs> ถือโอกาสโฆษณาแทรกเล็กน้อยครับ ก่อนที่จะมาถึงหน้าร้านประมาณ 12 เมตรครับ ด้านฝั่งมุ่งหน้าออกสู่ถนนสายเทพรัตนะบางนาตราดนะครับเพื่อที่จะมารับเค้กวันเกิดที่ได้สั่งทำไว้ครับ แต่ก็เกิดเหตุการณ์เข็มขัดสั้นครับคาดไม่ถึงครับ ปรากฏว่าลูกค้าซึ่งเป็นชายรูปร่างสูงใหญ่ไม่ใช่ว่าตัวเล็กเหมือนคุณนพรนะอันนี้สูงใหญ่เลยครับ สูงยาวเข่าดีครับสูงนี่ประมาณ180เซนครับ เปิดประตูเดินลงมาจากที่นั่งด้านหลัง ของคนขับครับ แล้วก็มีผู้หญิงรูปร่างผอมบางร่างเล็กเปิดประตูลงมาจากที่นั่งด้านหน้า ข้างซ้ายของคนขับ คนขับยังไม่ได้ลงจากรถเลยนะครับ และผู้ชายที่นั่งอยู่ด้านหลังของคนขับนะครับเป็นผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่ครับวัยประมาณ 25-30 ปีที่ลงจากรถครับ ได้เดินก้าวเหยียบลงไปที่พื้นที่ฟุตบาทครับ ตรงบริเวณฝาปิดท่อระบายน้ำนะครับพอดิบพอดีเลยครับโอ้ลงมาครับจากรถ ผู้หญิงนี่ยืนอยู่ด้านหน้าเป็นรูปร่างผอมบางครับตัวเล็กด้วยไม่มีปัญหาแต่ประการใดแล้วก็ไม่ได้เหยียบฝาฟุตบาทไม่ได้เหยียบทางด้านท่อระบายน้ำด้วยครับแต่ว่าผู้ชายสูงใหญ่นี่ครับสูงราวๆ180 เซนอายุ 25-30 ปีนี่ด้วยน้ำหนักของเขานะครับพอเหยียบไปที่ฝาระบายน้ำครับ ฝาท่อเกิดการยุบตัวครับพังทลายลงไปทั้งที่ไม่ได้มีการร่องรอยของความแตกร้าวเลยนะครับแสดงว่ามีน้ำหนักมากนะครับ หรือว่าอายุมากแล้ว ไม่มีรอยแตกร้าวไม่มีรูทะลุปริแตกมาก่อนเลยครับ จนทำให้ร่างกายของผู้ชายคนดังกล่าวครับพลุบหายไปทั้งตัวครับเหลือเพียงแค่หัวครับ จมดิ่งไปยังภายในท่อระบายน้ำครับ มองไปเห็นเพียงแค่ศีรษะโผล่ขึ้นมาครับ เสมอปากท่อเพียงแค่เล็กน้อย a little bit more ครับ ตามสภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าร้านที่สามารถจับภาพได้นะครับในขณะที่เกิดเหตุนะครับก่อนที่หญิงสาวที่มาด้วยกันจะได้พยายามร้องเรียกให้ผู้คนเข้ามาช่วยเหลือครับจากนั้นก็มีชาวบ้านและก็คนในร้านของตนครับได้นำเอาบันไดขนาดเล็กลงไปพาดให้กับคนที่ตกลงไปในท่อระบายน้ำครับได้ปีนป่ายขึ้นมาจากด้านล่างโดยพบว่ามีบาดแผลเพียงแค่เล็กน้อยและก็มีร่องรอยถลอกปอกเปิกครับนะครับกรีดยาวเป็นแผลจากลวดเหล็กเส้นที่ใช้เสริมฝาท่ออยู่ภายในแผ่นคอนกรีตครับ ซึ่งบริเวณหน้าขาทั้งหน้าแข้งและก็เหนือเข่าท่อนบนครับจึงได้นำไปชำระล้างร่างกายครับบริเวณด้านหลังร้านและก็ช่วยกันทำแผลให้ครับ ซึ่งผู้ประสบอุบัติเหตุท่อระบายน้ำดังกล่าวนี้ไม่ได้เดินทางไปทำการรักษาตัวที่โรงพยาบาลโดยหลังเกิดเหตุแล้วครับก็พาการเดินทางกลับไปยังพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการทันทีโดยที่ไม่ได้ให้ที่อยู่หรือว่าช่องทางของการติดต่อไว้ครับ โดยหลังจากเกิดเหตุทางเทศบาลบางวัวเองก็นำฝาปิดท่อระบายน้ำมาเปลี่ยนใหม่ทันทีเมื่อช่วงรุ่งเช้า เวลา 9 นาฬิกาครับโดยได้ทำการเปลี่ยนฝาท่อระบายน้ำทั้งหมดนะครับ3จุดด้วยกันครับและก็ยังฝากให้ทางร้านครับได้ช่วยหาช่องทางของการติดต่อไปยังประชาชนที่ประสบอุบัติเหตุนะครับตกท่อในครั้งนี้ด้วยเพื่อทางที่เทศบาลจะได้แสดงความรับผิดชอบอันนี้ดีครับผม นะฮะทางนู้นเขาก็ คือบางทีไม่รู้สิทธิ์ของความเป็นผู้ที่ประสบอุบัติเหตุนะครับ ถ้าเผื่อไปต่างประเทศนี้เขาฟ้องร้องเทศบาลนะครับถือว่า บกพร่องนะครับฟ้องร้องได้แต่ว่าอันนี้เทศบาลเขารู้ตัวครับว่าเขาผิดพลาดนะครับก็เลยอยากจะติดต่อขอโทษและก็คงจะมีการเยียวยาตามมาครับ นะฮะ คงจะมีการเยียวยาตามมานะครับ อันนี้ทางเทศบาลก็เลยขอให้ทางร้านช่วยประสานครับหรือว่ามีช่องทางไหนนะครับก็อยากจะให้ช่วยประสานให้หน่อยครับนะฮะ ในส่วนของการช่วยเหลือนะครับ โดยทางเทศบาลนี้จะแสดงความรับผิดชอบและก็ขอโทษต่อนางสาวพิสิตานะฮะอันนี้คือคนที่เจ้าของร้านนี่ก็บอกนะครับบอกว่าช่วยติดต่อให้หน่อยนะครับ ด้านนายกมลบุญศิริกุลอายุ 46 ปีผู้ที่เห็นเหตุการณ์และก็เป็นเพื่อนกับเจ้าของร้านขนมเค้กดังกล่าวก็บอกว่าขณะเกิดเหตุนั่งอยู่ด้านหน้าของร้านครับได้ยินเสียงหญิงสาวร้องให้ช่วย <coughs> ตนเองก็เข้าไปช่วยเหลือครับจึงได้เข้าไปเอาบันไดจากพนักงานในร้านนี่ครับที่มีไว้อยู่ด้านหลัง มาหย่อนลงไปในท่อระบายน้ำเพื่อให้ผู้ที่ตกลงไปนี้ปีนขึ้นมาครับเนื่องจากว่าเป็นผู้ที่ตกลงไปนั้นมีรูปร่างค่อนข้างจะสูงใหญ่จนไม่สามารถที่จะใช้มือดึงช่วยเหลือขึ้นมาได้ครับโดยท่อระบายดังกล่าวมีความลึกจากปากหลุมนี่เกือบ2 เมตรครับจนทำให้คนรูปร่างสูงใหญ่ตกลงไปจึงมองเห็นเพียงแค่ศีรษะด้านบนที่โผล่ขึ้นมาให้เห็นเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น โดยใช้เวลาทั้งหมดประมาณ6 นาทีก่อนที่จะช่วยเหลือคนที่ตกลงไปนี้ไป นะฮะทำความสะอาดทำบาดแผลนะครับแต่ก็โชคดีครับที่เขาไม่เป็นอะไรมากครับ นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะทางเทศบาลก็พยายามจะติดต่อขอโทษและก็รวมทั้งเปลี่ยนฝาท่อใหม่ทันทีครับก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมนะฮะ เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมครับเพราะฉะนั้นนะครับ เวลาเดินอะไรก็ตามแต่ก็ระมัดระวังอยู่ที่วารินเราที่เคยเจอนะฮะน้ำท่วม และก็ปรากฏว่าไฟฟ้า รั่วครับและก็ช็อตทำให้คนตายที่หน้าร้านครับ มีมาแล้วครับเพราะว่ามีป้ายไฟนะฮะอยู่ที่ริมทางแล้วก็ไม่มีการตัดไฟที่นี่ครับพอ น้ำท่วมมาครับฝนตกหนักน้ำท่วม ก็ทำเกิดไฟฟ้าช็อตครับทำให้คนเสียชีวิตอยู่ที่วารินชำราบทางไป วัดหนองประพงนี่ฮะก่อนถึงสี่แยกสายเลี่ยงเมืองนะครับเคยเป็นเหตุมาแล้วครับ แต่ว่าถ้าเผื่อใครนะครับ ที่มีรถมีราที่นี่ครับไปที่นี่เลยครับไปที่ทางด้าน ต้องการที่จะซ่อมแซมรถยนต์หาอู่ซ่อมแซมรถยนต์คู่ใจนะครับไปที่อุบลเซอร์วิส1997ซึ่งเขาเองก็มีเครื่องมือครบครันทันสมัยนะครับ มีเครื่องมือครบครันทันสมัยและก็รวมทั้ง ช่างที่มีความชำนาญงานนะครับเทียบเท่ากับศูนย์บริการแต่ว่าราคาซ่อมแซมย่อมเยาวกว่าถึง 30% นอกจากนั้นก็ยังมีการรับติดตั้งระบบแก๊สอย่างครบวงจรทั้ง LPG และก็ CNG ไม่พอครับยังมีการรับ อัปเกรดรถของคุณเป็นการเพิ่มสมรรถนะและก็ความปลอดภัยให้แก่รถของคุณด้วยอะไหล่และก็ชิ้นส่วนระดับโลกครับ แล้วล่าสุดนี้เสียแจ้ครับ ได้มีการเพิ่มบริการครับเป็นสถานตรวจสภาพรถเอกชนครับเปิดบริการแล้วตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นมาและก็เปิดบริการทุกวันตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาจนถึงเวลา 17 นาฬิกาแบบ One Stop Service ครับมาที่เดียวครบจบทุกขั้นตอนครับ เพราะว่าเป็นทั้งที่ตรวจสภาพรถยนต์รถเอกชนรถจักรยานยนต์รับทำต่อพรบต่อทะเบียนรับนะครับ ตรวจสภาพขอใบรับรองรถติดแก๊ส LPG NGV รับทำประกันภัยชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 และที่สำคัญคือรับฝากต่อทะเบียนด้วยครับเรียกว่านำรถมานำเอกสารมานำเงินมานำตัวมาที่เหลืออุบลสวิตจัดการให้ครับพอบริหารจัดการเรียบร้อยก็โทรแจ้งให้มารับเอกสารคืนได้ครับ นี่ One Stop Service อย่างแท้จริงครับอุบลเซอร์วิส1997 เปิดบริการทุกวันนะครับตั้งแต่ 2 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น โทรสอบถามครับ 062-201-5510 ครับ ทีนี้สำหรับคนที่นี้ครับช่วงนี้โควิดนะฮะตอนนี้เริ่มมีวัคซีนแล้วนะครับเริ่มมีการฉีดแล้วนะครับนี่ครับแต่ว่าหลายคนก็ยังแพนิคกังวลใจอยู่ว่าเอ๊ะตัวเองจะติดเชื้อโควิด -19 หรือไม่ครับญาติมาจากพื้นที่สีแดงต้องกักตัว จะมีการตรวจยังไงค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับ ไปที่นี่ฮะอุบลราชเวชอุบลราชธานีเราครับเป็นโรงพยาบาลเอกชนที่ได้รับการรับรองจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์แห่งแรกแห่งเดียวของอีสานใต้ครับที่สามารถตรวจหาโควิด -19 ได้ครับ เขาจะมีการตรวจ2วิธีนะครับคือ1แบบ Rapid Test เป็นการตรวจหาภูมิต้านทานของร่างกายจากเลือดและก็จากเยื่อบุโพรงจมูกครับรู้ผลภายในเวลา1ชั่วโมง ถ้าเผื่อตรวจแล้วเลือดเป็นบวกนะครับเขาจะตรวจซ้ำด้วยระบบ RT-PCR ครับเป็นการตรวจหาเชื้อโควิดโดยตรงจาก เยื่อบุโพรงจมูกแล้วก็ลำคอครับ <coughs> โดยใช้รู้ผลภายในเวลา 3 ชั่วโมงครับ เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อใครต้องการตรวจนะฮะไปได้เลยครับอุบลราชเวชนะครับโดยราคาตรวจนี้นะครับรวมค่าแพทย์ค่าบริการของโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยครับโทรสอบถามครับ045 280 040 045 280 055ครับ ตรวจหาโควิดแล้วผู้ที่มีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับ สายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดก็ไปที่อุบลการแว่นไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ช่างก็จะไปเลือกเลนส์นะที่เหมาะสมกับสายตาของเราตัวเราก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าเราไปคนหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพสามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่นสวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจอยู่ตรงข้ามกับเทศบาลเก่าถนนเขื่อนธานีนะครับผมเองก็เป็นลูกค้าของอุบลการแว่นมายาวนานมากนะครับตั้งแต่สมัยเรียนอยู่ชั้นม.4 จนถึงปัจจุบันกว่า 40 ปีที่นะฮะยังจงรักภักดีต่ออุบลการแว่นครับ